ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News ช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามนะคะเรื่องของการเตรียมลงพื้นที่ค่ะของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกันบ้างนะคะโดยวันพรุ่งนี้ค่ะท่านจะเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนราธิวาสยะลาแล้วก็ปัตตานีนะคะโดยที่จังหวัดปัตตานีค่ะท่านนายกเองก็จะไปรับฟังนะคะการแก้ปัญหาร่องน้ำปากอ่าวปัตตานีที่มีภาวะตื้นเขินนะคะโดยพื้นที่จังหวัดปัตตานีนั้นค่ะเป็นจังหวัดที่พึ่งพาการทำอุตสาหกรรมประมงมาตั้งแต่อดีตนะคะสืบจนกระทั่งปัจจุบันเนื่องจากว่าปัจจัยหลายด้านค่ะที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการทำให้การทำประมงพาณิชย์แล้วก็ประมงพื้นบ้านเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้เหมือนในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปของร่องน้ำปากอ่าวปัตตานีออกสู่อ่าวไทยเนี่ยที่มีภาวะตื้นเขินแล้วก็เกิดอุปสรรคต่อการเดินเรือนะคะรวมถึงการระบายน้ำในช่วงของการเกิดน้ำท่วมค่ะในช่วงปลายปีหกเจ็ดที่ผ่านมาหรือหมายรวมไปถึงข้อกฎหมายบางประการค่ะที่ไม่สอดคล้องกับวิถีปฏิบัติของผู้ประกอบการเรือประมงในจังหวัดปัตตานีค่ะโดยการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีในวันพรุ่งนี้นะคะของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญค่ะที่จะทำให้อุตสาหกรรมประมงในพื้นที่เองกลับมาคึกคักนะคะสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News